เช้าวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 นะครับ นี่ ตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านในเวลาประมาณ 7:30 น.ประมาณนี้ทุกท่าน ก็เป็นกาดวัวเป็นตลาดนัดวัวขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดเล็กมากมีวัวควายเข้าซื้อขาย บางนัดก็ไม่ถึง100ตัวรวมกันแล้วนะครับ ทั้งวัวทั้งควายนะ บางนัดก็ประมาณ100ตัว แต่ตลาดนี้จะได้ลูกค้าหลักที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ครับ ก็เลยยืนได้นะยืนได้ชาวบ้านเขาจะมาหาซื้อแบบ ซื้อควายไปงาน บุญงานประเพณีหรือว่างานเทศกาลอะไรเงี้ยนะครับก็เลยมันก็เลยพอไปได้ แล้วก็มีเขียงเนี่ยแบบนี้พี่ผู้หญิงเนี่ยก็ เขียงเนื้อบ้านเจดีย์รัชดามา หาวัวไปทำแล้วครับเจ้านี้ นี่ คือถ้าได้ขายปลีกแบบชาวบ้านมันก็จะได้ราคาหน่อย ตลาดนี้ก็เลยยืนอยู่ได้ครับ ไม่มีพ่อค้ารายใหญ่ มาซื้อแล้วครับ นี่ เอาละผ่านพ้นพายุ อะไรนะทุกท่านนะ <laughs> โอ้โหคนน่านแทบนอนไม่หลับกันมาหลายคืนตอนนี้ก็น่าจะเบาใจลงไปแล้วพายุลูกนี้ผ่านไปเห็นว่าตั้งเขามาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นหนักทางแม่ฮ่องสอนทางโน้นนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกท่านผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ เอาล่ะทุกท่านตามพี่ต้อมไปดู กาดวัวบ้านห้วยท่างในเช้าวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 กันครับ เช้าวันนี้ผมจะเริ่มรายการด้วยวัวของทางพี่ชายท่านนี้นะครับ ท่านเดินทางมาจากบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผา เดี๋ยวนี้บ้านยูดังมากครับ วัดบ้านยูนะครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาและสวยมากนะครับคนเข้าไปเที่ยวกันเยอะเลยครับเดี๋ยวนี้ วันนี้พี่เขามาหลายตัวนะเดี๋ยวจะถามราคา แบบไหนดีทุกท่านเอ้ยนี่คู่แม่ลูกลูกตัวอะไรฮะเนี่ย แม่เขาเป็น ไทยๆนะ แม่เขาเป็นไทยๆลูกเขาเป็นนี่เป็นลูกผสม ตัวผู้ นี่นะ มุมอาจจะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว ดูกันสบายๆนะครับ ตลาดนี้วัวไม่เยอะมากนะครับ พี่คู่แม่ลูกเท่าไหร่พี่ แล้วตัวเดียวเท่าไหร่ครับ พี่เขาบอกราคาผมแล้วนะครับ 12,500 คือคู่แม่ลูกนี่ นะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ 12,500 แม่เขาเป็นวัวไทยพื้นแล้วก็ลูกเป็นลูกผสม โอ้โหแม่นี้ แม่ใหญ่นี้ 9,000 อ่ะดูเนาะโอ้เดี๋ยวนี้วัวแบบ ตัวนี้นี่เกิน3 เมตร 35นะครับวัวสูงใหญ่เลยเนี่ยแต่ผอมเนาะ เปิดราคา 9,000 เอง เดี๋ยวนี้ราคาวัวแบบ สุดๆครับ อ่ะสีได้หุ่นได้ 9,000 บาทตัวนี้ วันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านเริ่มรายการด้วยวัว3ตัวนี้นะครับพี่วอนบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาครับ โอ้ยตัวนี้เป็นไงแม่สาววัยใกล้ผสมแล้ว โอ้โหเมื่อก่อนนี่ราคาจะเท่าไหร่ครับพี่จาดบ้านสร้อยฟ้าเปิด10,000เดียวเองนะเดี๋ยวนี้ราคาเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้นะสูงเกิน เมตร 25แข้งขามันใหญ่ด้วยครับ แข้งขาใหญ่ด้วยแม่สาว วัยใกล้ผสมไปเช็ครอบสัก3 รอบ10,000เดียวแม่นางนี้ก็10,000เดียวเหมือนกันนะครับแม่นางไทย กลางไทยใหญ่
เนี่ยครับเปลี่ยนเชือกเนาะ
สองตัวนี้วัวพี่จ่าบ้านสร้อยพร้าวนะครับตัวละ10,000 บาทราคาเปิด พี่เขาเปลี่ยนเชือกแล้ว ลองดูนะครับท่านใดหาวัวแม่นาง แม่นี้ นะครับ แม่นางแม่นี้กับแม่สาวแม่นี้แม่สาวแม่นี้แข้งขาใหญ่ครับ ใหญ่หนังหนาเอาละตัวละ10,000 บาทพี่จ๋าบ้านสร้อยพร้าวนะครับ นี่พี่หนันส่งเท่าไหร่พี่กี่พัน พี่หนันส่งบอกราคาตัวที่ พี่เขากำลังผูกเชือกแล้วนะครับ 8,000 บาทนะครับเดี๋ยวดูกัน ตัวนี้เป็นเล่ ไทยนะครับแบบนี้นะแม่สาว เอา สีใช้ได้สีใช้ได้ ตัวไม่น่าจะใหญ่นะเดี๋ยวดูลงรถ 8,000 บาทนะครับราคาให้ต่ออยู่ เอาละมา ช่วงเช้าดูกันสบายๆว้าววีได้ยาว ได้ยาวหุ่นใช้ได้ครับหุ่นใช้ได้แต่ไม่สูงก็สูงประมาณสัก เมตรเท่าไหร่ครับตัวนี้เมตร 15เอา แม่สาวแม่นี้พี่หนาส่งอยู่บ้านมอนตำบลมอนนครอำเภอปัวราคาที่ท่านเปิดนะครับ 8,000 บาทครับ แบบนี้ตัวละ 8,500 เขามันน่ารักดีฮะ เจ้าดำนี่ประมาณเมตร หนึ่ง ตัวดำมันตัวน้ำตาลข้างหลังนี่ประมาณเมตร 15 เซนเมตร 10เมตร 15ตัวละ 8,500 คู่ละ 17,000วัวพี่แทนบ้านมอน หาวัวแนวไทยบ้านไทยบ้านมาที่ตลาดนี้ไม่ผิดหวังนะครับ แนวตลาดไทยพื้นเมือง ก็หน้าฝนก็โอเคอยู่นะก็กลางๆตัวนี้ไม่ถือว่าผอม วัวสายเนื้อวัวสายเนื้อ แต่เกษตรกรที่มาหาบัวเลี้ยงช่วงหลังนี่มาหาแบบนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> เกษตรกรคนน่านนี่ช่วงหลังก็โบกมือลาวัวงามไปเยอะแล้วนะมาเลี้ยงหันกลับมาเลี้ยงวัวไทยพื้นเมืองอีกแล้ว สองตัวนี้ 17,000 ตัว 8,500 นะครับพี่แทนบ้านมอนครับผม
ไอ้เบอร์เลอร์
วัวพี่ห้อยตู วัวพี่ห้อยตูบ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับวันนี้มาเยอะเลยท่าน แบบนี้ 15,500 คู่นี้นะ โอ้แต่ลูก แต่เจ้าตัวเล็กนี่อย่างแจ่มครับสีนี่แบบโอ้ย ได้ลึกได้หุ่นด้วยนะนี่แบบนี้ นะครับ ไม่แน่ใจเป็นคู่กันน่าจะจับคู่กันมานะครับ เจ้าตัวน้ำตาล งามๆนี่ประมาณ1.15 เมตร ส่วนแม่นี้1.25 เมตร 15,500เนี่ย 15,500 คู่นี้นะครับ ราคาวัวนี่ ตลาดนี้นี่หาเงินหมื่นยากครับมีแต่เงินพัน <laughs> ตัวนี้นี่เป็นวัวแยกลูกขาย 12,000 โอ้ตัวนี้เกิน โอ้เรียกหาลูกแล้วฮะ เรียกหาลูก เรียกหา ลูกละ 12,000 เนี่ย เขามันน่ารักดีฮะ เขามันเป็นเขาเรียกว่าเขาอะไรเขาแบบนี้ เขาอมจ้อมาข้างหน้าเนี่ย <laughs> อ่ะทุกท่าน นี่ 12,000 15,500 แบบนั้นก็บัวท่านนะครับ 19,500 คู่หนุ่ม2 ตัว เจ้าตัวหน้านี่เป็นบัวลูกผสมมั่นนะครับ ตัวหลังเป็นลูกผสมเล่นี่สูงก็ได้อยู่ครับ ตัวละ1.20 เมตร ตัวเล่น่าจะสูงกว่าน่าจะเกินนิดนึง คู่นี้ก็ฟังได้นะเปิดราคา19 ครึ่งตัว 9,000 กว่าบาท เอาละยาวๆเซตนี้ก็ลองโทรหา พี่ห้อยตู่นะครับเจ้าของงัวอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ นี่พี่เอกครับตะโกนบอกราคาผมมาแล้วนะครับราคาเดียวกันเลยเหรอครับ ราคาเดียวเลยครับควาย3 ตัวนี้นะครับ ตัวละ 8,500 บาท
ยกแยกแล้วแต่เอาตัวใดก็ได้
ตัวละ 8,500 บาทนะครับ นี่ผู้หนุ่มตัวนี้ประมาณ1.10 เมตร ตัวที่2ใหญ่กว่า1.15 เมตรตัวที่3เมตร 20
ตัวเมียสอง
เอาละทุกท่าน2 ตัวซ้ายมือนี่เป็นแม่สาวนะครับ ผู้หนุ่มตัวขวามือตัวเดียวราคาเดียวกันเลยเลือกเอาก็ได้แยกก็ได้ราคาเดียวนะครับ 8,500 บาท ตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยแม่สาวแม่นี้นะ1.20 เมตรได้สบายๆนี่ ท่านใดหาควายเลี้ยงในช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝนนะ พี่เอกเจ้าของควายนะครับอยู่บ้านอยู่ตำบลแพแก้วอำเภอเชียงกลาง เปิดราคามาตรฐานดีฮะ3 ตัวตัวละ 8,500 บาทครับ หอยติว หอยติวตัวละ ตัวเท่าไหร่ น้องติวบอก คู่ละเหรอน้อง โอ้โห น้องติวอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผา น้องติวนี่เป็นผู้จัดการของทางพี่เกียงเขา เนี่ยฮะ ตอนสงกรานต์ถ้าแบบนี้จะอยู่ประมาณ 22,000 ตอนนี้น้องติวมาเปิด 18,000 วัวหนุ่มก็ลงแรงเหมือนกันนะครับทุกท่านนะ ตัวนี้เนี่ย1.3 เมตร 30หุ่นงามมากนะครับเป็นวัว เล่ไทย เล่ไทยนะครับเล่ติดมาไกลๆ นะครับ ถ้าหนอกต่ำๆนี่ติดเล่มาไกลๆ หุ่นดีมากนะครับเนี่ยตอนนี้ลงมาเปิดแค่18,000เองครับ วัวอายุน่าจะขุนได้แล้วล่ะครับแบบนี้ ท่านใดจะคัดวัวพี่เกียงก็เหมือนเดิมนะครับบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาตัวนี้18,000นะครับ ถ้าเป็นแม่นางลูกผสมแม่นี้อันนี้ก็เมตร 3เหมือนกันนะ อันนี้10,000ราคาเปิดอยู่ หุ่นใช้ได้เนาะหุ่นใช้ได้กีบใช้ได้อยู่ราคาเปิด10,000อันนี้ก็คงจะจบกันได้เท่าไหร่ฮะ10,000 18,000 บาท พี่เกียงน้องติวอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ โอ้ยแม่สาวแม่นี้ แม่สาวแม่นี้ชนะเลิศเลยโอ้โหเห็นบั้นท้ายยิ่งนี่เจ้าของวัวอยู่นี่ อันนี้เป็นคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกสาวตัวงามๆเนี่ยนะครับ แม่เขานี่ เกินเมตร 35แม่ก็อายุน้อยด้วยนะ แม่คัดนมแล้วลูกกินนมอยู่ ฟิล์มราคาเปิดเท่าไหร่ 25,500 ลูกนี้เขา สุดยอดดูแม่มันก่อนนะแม่นี่เกินเมตร 35นะครับ น่าจะลูกแรกแล้วครับนี่ โอ้โหเอาท่านใดหาวัวเลี้ยงนะครับ 25,500 เดี๋ยวดูลูกสาวชัดๆโอ้โห เป็นไงฮะ สุดยอด กีบสวยทุกอย่างครับแม่สาวแม่นี้นะ ฟิล์มลูกมันกี่เดือน แบบนี้น่าจะ6เนาะ
ประมาณ7 เดือน
7 เดือนแล้ว ทุกท่านลูก7 เดือน ยังงามครับ ลูกนี้ยังงามสีแบบนี่หน้าสั้นๆท่านใดนำไปก็เก็บเขาทั้งทันครับสบายๆเลยนี่กำลังงามเลย7 เดือนนี่ โอ้โห เอาละ หาแม่เฟรมใหญ่แล้วลูกสาวสวยๆแบบนี้นะครับน้องเฟรมเจ้าของงัวอยู่บ้านม่วงอำเภอท่างผาราคาเปิดให้ต่อนะครับ 25,500 บาทครับ พ่อพัด ตัวนี้จะสักเท่าไหร่เนี่ยทุกท่านจะสักกี่พันแบบนี้ตัวนี้เป็น มีกัดติดมาไหมทุกท่านแต่มั่นติดมาแน่นอน น่าจะมีมาหน่อยเนาะกัดไกลๆ นี่ วัวเมืองร้อนบวกวัวเมืองหนาวกัดมั่นอะไรนี่ก็จะ แต่สีมันคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับสีดำในพื้นที่นะครับแต่ว่าในหุ่นมันจะสวย อันนี้ประมาณสัก เมตร 25ได้ เดี๋ยวจะลองถามพ่อพัดดู พ่อพัด
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
8,500 บาท 8,500 บาทเนาะ เดี๋ยวนี้วัวไทยพื้นๆแบบนี้ก็วัวไทยบ้านพื้นๆแบบนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 7,000 8,000แต่ตัวนี้สูงครับได้เมตร 3ได้ไหมเกือบๆเนาะเมตร 25นี่ก็วัวพ่อผัดหมดเหรอครับ นี่ สองตัวตัว 7,000สองตัวแม่นาง เมืองนี่นะ 7,000ไอ้สองตัวเล็กลูกผสมตัว 6,000นะครับตัวนู้น 8,500ตัวดำนู้นนะครับที่ลงรถนะเอาละ ลองโทรหาพ่อผัดนี่ครับเพื่อนในห้อยก็จะซื้อ นี่เนี่ยแบบนี้ตัว 6,000นะครับ เพื่อนในห้อยจะให้ตัวนี้ ท่านจะเอา 7,000เพื่อนจะให้ 6,000 <laughs> ท่านไม่เอา <laughs> เอาละทุกท่านพ่อผัดเจ้าของวัวเซตนี้อยู่บ้านขวดอนทองไม่ใช่แล้วบ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับ งัวอุ้ยท้วนเจ้าบีบนี่ยังอยู่นะครับเนี่ย 12,500เนี่ย 12,500นะครับ แล้วก็ไล่ลงไป เนี่ยแบบนี้ 12,000วัวลูกผสมคู่นี้สวยดีครับ 12,000 12,000เข้าคู่กัน เป๊ะเลยคู่นี้ เมตร 20ได้เนาะ นี่ตัวละ 12,000เอาทุกท่าน วัวอุ้ยทวนบ้านฝายมูลถ้าแบบเล็กๆนี้ก็ตัว 8,000 กว่าบาทก็มีครับแต่เจ้าแคระนี่ พ่อเขาจะเอา 10,500วันนี้นี่ ตอนนี้ผมถ่ายแล้วล่ะครับนี่ 10,500แคระประมาณสัก70 เซน 60-70 เซน ความสูงก็นะ 10,500ท่านได้หาวัวไซส์กลางน้ำ หาวัวผู้หนุ่มไซส์กลางน้ำไปเลี้ยงนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ไปหาอุ้ยท้วนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนมีเยอะเลยครับ นี่พิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ นี่ วัว ลุงรันบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาแม่สงสัยจะไม่เคยมาตลาดแต่ละตัว เนาะ ครับนี่สักกี่พันนะเดี๋ยวลองดู ลุงรันนี่ท่านจะเปิดสูงแต่จะต่อได้เยอะนะครับไหลลงเยอะลุงรันนี่สไตล์ท่าน นี่ มีเขียงมีอะไรมารอวัวลุงรันเพียบเลยนี่ ลุงรันตัวนี้เท่าไหร่ครับลุงรันที่กำลังผูกนี่ 7,000 บาททุกท่านเอา พวกนี้วัวลุงรันหมดนะครับตัว 7,000 7,000เดี๋ยวรอดูอีกสักตัวก็เป็นผู้หนุ่มฮะผู้หนุ่มไซส์เขียงเล็กนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกท่านตัว 7,000 นี่ประมาณนี้ นี่ฮะ ดิ้นหน่อย ลุงรันบอกว่ามีอยู่ที่บ้าน20 กว่าตัวถ้าท่านใดมาไม่ทันตลาดนะครับหาวัวด่วนๆนี่ ไปหาลุงรันมีขายทุกวันนะครับ มีขายทุกวันนะครับท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาเป็น ลุงรันนี่ท่านซื้อเยอะขายเยอะเอาทุกท่าน มาวันนี้ 4-5 ตัวนะครับตัวละ 7,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับประมาณเนี่ยประมาณนี้นะฮะลองโทรหาพ่อเขาดูครับ นี่พี่จาดบ้านสร้อยพร้าวก็ซื้อมาขายไปครับ พี่จาดแบบนี้จะขายเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ยกี่พัน 7,500 บาท 7,500 บาท อุ้ยเนื้อตัวใช้ได้ เนื้อตัวใช้ได้ เอาตัวนี้โอเคนะเนาะ 7,500 เนี่ยโอเคเลยสายเนื้อนะ เพราะตัวนี้มีเนื้อไม่ผอมนะครับใช้ได้ ไม่แน่ใจพี่จ่าจูงไปไหนนะครับหรือว่าจะกลับบ้านไม่รู้ 7,500 บาทครับเมตร 25ได้ตัวนั้น วัวพี่เป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผา3 ตัววันนี้ครับ3 ตัวเปิด2ราคาไอ้คู่หน้า โอ้ยผู้หนุ่มนะวัวจากไอ้กาดสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่าน 9,500 บาท คู่นี้นะครับ ตัวละ 4,000 กว่าบาท นี่ เปิดราคา9,500 บาทผอมอยู่นะครับผอมอยู่สูงประมาณตัวละเมตร 10 เซน คู่นี้นะครับคู่ซ้ายมือนี่นะส่วนตัวนี้ตัวเดียว 5,700 บาทแม่นาง อันนี้ประมาณเมตร 15เมตร 20เนี่ย 5,700 บาทแล้วก็ 9,500 บาทคู่นี้ ก็วัวมาจากเชียงใหม่ครับมาเมื่อวานนี้ครับ พี่เขาไปซื้อวัวที่เชียงใหม่มาขายที่ กาดวัวเมืองน่านทุกสัปดาห์นะครับเดี๋ยวนี้ก็แปลกนะ แปลกว่า เดี๋ยวนี้คนน่านไปซื้อวัวเชียงใหม่เยอะขึ้นเรื่อยๆครับไม่แน่ใจว่าได้ราคาหรือยังไงนะฮะเอาท่านใดที่อยู่ทาง เชียงใหม่ก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ อาจจะได้ราคาที่ย่อมเยา เมื่อสัก ปี46ทุกท่าน20 กว่าปีก่อนนะผมไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็ไปรู้จักกับนายฮ้อยใหญ่ท่านหนึ่งท่านพาผมไปกาดสัมปะตอง เมื่อก่อนวัวที่เข้าทางประเทศไทยเข้ามาจากทางชัยปราการนะครับต้อนมานะ ต้อนมาขายที่โอ้สมัยนั้นนายฮ้อยก็สร้างเนื้อสร้างตัวกัน ด้วยรูปแบบนั้นทั้งนั้นคือไปซื้อวัวที่ชายแดนแล้วก็ต้อนผ่านทางชัยปราการเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วนะคุณต้องไปซื้อที่ทางแม่สอดอย่างเดียวนะครับเอา3 ตัวนี้คู่ซ้ายมือ 9,500 บาทขวามือตัวเดียวนั่นแม่นางนะครับ 5,700 บาทครับ ราคาวัวแนวไทยพื้นนะครับ บอกราคาเลยคู่นี้ 13,000 พี่สมเด็จ บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผา ดูที่ทุกท่าน วัวราคาตัว 6,500 ยุคนี้นะครับ มันถูกลงไปเรื่อยๆนะวัวเนี่ย นะ นี่ราคาตั้งอยู่ตัว 6,500 จบกันตัว 5,000 กว่าบาทแน่แบบนี้นะโอ้โห เป็นแม่นางแล้วทั้งคู่ด้วยนะครับเป็นแม่นางมีลูกมาแล้วสัก ผมกล่าวว่าสักลูกเดียว ตัวละลูก ตัวซ้ายมือนี่แข้งขามันยาวเป็นโบโยกหน่อยสูงนู่นแหละครับ เมตร 3หย่อนตัวนี้นะส่วนตัวซ้ายตัวขวามือนี่ก็เมตร 25ได้แต่ผอมนะครับผอมทั้งคู่แต่ราคานี้คู่ละ 13,000โอ้โห ราคาวัวมาถึงตลาดเปิดแบบนี้นะครับออกจากข้อกเกษตรกรนี่มีน้ำตาร่วงมา <laughs> โอ้โหเอ้า พี่สมเด็จเจ้าของวัวคู่นี้นะครับ 13,000เนี่ยท่านอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผานะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นครับผม บนรถนี่ก็เป็นวัวพี่ห้อยตู่นะครับ พอดีว่ามันวัวไม่ได้แทงจมูกนะมีหลายตัวเลยวัว หนุ่มน้อยสาวน้อยนะฮะนี่ เพื่อนในห้อยก็ปีนดูกันใหญ่เลยคันนี้ นี่ฮะ มีอยู่ 4-5 ตัวตัวละ 4,900 ราคาเดียวกัน เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับมีตัวผู้ อยู่1ตัวตัวเมีย3ใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ต้องมาดูกันเองว่าวัวอยู่บนรถ ตัว 4,900ลูกผสมก็มีไทยก็มี อ๋อพี่ตู่บอกว่าถ้ายกทีเดียวเลยเนี่ยนี่พี่ตู่อยู่นั่น ถ้ายกหมดเลยตัว 4,500 ถ้าเลือกตัว 4,900 ถ้ายกหมด 4,500 นะ มาดูได้นะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ เอาละครับผมในช่วงท้ายตลาดนี้ผมจะพาทุกท่านเดินดูบรรยากาศของตลาดห้วยทางยาวๆนะครับยาวๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้วัวควายเข้าเยอะครับ วัวควายเข้าเยอะแต่ว่าตลาดนี้ลูกค้าเข้าสายๆทุกท่าน ลูกค้าจะมาสายๆนะครับ นี่ก็วัวพี่เอกบ้านดูก็ยังอยู่กันครบตัว 8,000 กว่าบาทนะครับ นี่ วัวพ่อผัดมาเมื่อเช้า 6-7 ตัวขายไป 2-3 ตัวแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่นี่ก็ ตัว 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทตัวดำท่านจะเอา 7,700 ก็ยังไม่ออกครับ นี่ลุงเพชร คอกลุงเพชรมาทั้งบัวทั้งควายก็ได้ขายครับได้ขาย นี่ ลูกค้าเข้าหนาแน่นมากคงไม่ได้ถามราคาลุงเพชร น้อยซื้อกี่ตัว น้อยซื้อจากลุงเพชร2 ตัว เดี๋ยวจะถามลุงเพชร นี่นะลุงเพชรท่านนี้ฮะ นายห้อยควายรายใหญ่ของเมืองน่าน นะครับนี่ โอ้โหวันนี้ เนี่ยฮะ ตอนนี้ราคาที่ขายได้ก็จะต้องถูกจริงๆอ่ะถูกจริงๆเดี๋ยวผมจะลองถามสักตัวก่อน ลุงเพชรแม่ใหญ่ๆนี้ตัวเท่าไหร่แม่ใหญ่อย่างควายเนี่ย
ได้ล่องไว้ 13,500
13,500 13,500นะครับ แม่ทั้งบัวทั้งควายเยอะไปหมดนะลุงเพชรนะครับ ทั้งหลังนั้นก็ใช่นะครับ แม่งามๆ
ไอ้ได้ 12,500
13,500 12,500อย่างตัวเล็กๆเท่าไหร่ตัวเล็กนั่น
ไอ้นี่จะเอา 5,200
5,200ครับ เอา มีตั้งแต่นี่แหละครับ 4-5,000เนี่ยขึ้นไปควายลุงเพชรนะครับ ท่านอยู่บ้าน ครัวดอนทองอำเภอท่างผานะครับ มีควายขายทุกวันนะวันนี้มีครั้งแรกเลยลุงเพชรเอาวัวมาขายเส้นนี้ขายไปหมดแล้วนะครับนี่ขายไปหมดแล้ววัวนะครับเอา พากันเดินยาวๆสักหน่อยโอ้นี่คนเยอะครับ คนเยอะกาดเล็กๆแบบนี้ อันนี้เป็นงัวของทางลุงคำนะ10,500เนี่ยเจ้าเขาวีเชฟนี่นะครับ แม่งามๆนั่นยังอยู่นะครับวัวน้องฟิล์มคู่แม่ลูกลูกอย่างงามนะ25,500นะครับ เอา นี่ เซตนี้เป็นวัวของอุ้ยท้วนก็ยังอยู่กันครบแต่ลูกค้ามาสายครับวันนี้เริ่มได้ขายกันเห็นไหมครับไปทำใบกันแล้ว ที่นี่ เป็นตลาดชุมชนของบ้านห้วยทั่งซื้อขายกันได้ก็ตัวละ40 บาท นะครับนี่พี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองมาหาวัวไปเลี้ยง นี่ป๋าเป่งไปเอาวัวเชียงใหม่มาก็ยังอยู่ครบตัว 4,000 5,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ บนรถแมวลงนี่วัวของทางผู้ช่วยหมักบ้านบางว้า บ้านบางว้า แม่นี้ไม่แน่ใจควายใครมันผูกกินหญ้าอยู่นี่ <laughs> ควายของน้อยเชียนครับแม่ อ่ะทุกท่าน ดูกันสบายๆในช่วงท้ายตลาดวัวพี่สมเด็จตัว 6,500เนี่ยสองตัวนี้ตัว 6,500 ก็ยังอยู่ ที่ได้ขายจริงในช่วงหลังมานี้ตลาดห้วยท่างก็จะเป็นสายเนื้อนะครับ ก็จะเป็นสายเนื้อ เนี่ยวัวพี่ห้อยตู่ พี่ห้อยตู่ท่านนี้แหละ ต่อรองกันอยู่นะครับต่อรองกันอยู่ นี่ขายดีทุกนัดก็ ลอตเตอรี่แล้วครับขายดี <laughs> คู่นี้ตัวละ10,000บัวพี่จาดเนาะ มีเนื้อมีหนังนะครับคู่นี้นะ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่เช้าคู่นี้ยังอยู่นะครับสายเลี้ยงเดี๋ยวนี้หายากครับ สายเลี้ยงเปิดราคาแนวสายเลี้ยงนี่ จะยากหน่อยนี่แหละฮะ โอ้วันนี้ทั้งคนทั้งรถครับเยอะฮะสำหรับตลาดเล็กๆแบบนี้นะครับ วัวควายก็เกิน100คนเยอะมากวันนี้ เอาละทุกท่านนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดของตลาด ห้วยทั่งในเช้าวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่องพี่ต้อมนะครับ พบกันอีกทีวันอังคารที่ตลาดป่าหาดอำเภอปัวนี่เหมือนกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ